การทำงานเอกสารโดยเฉพาะเอกสารวิชาการ เรามักจะนำเสนอหน้ากระดาษในแนวตั้ง แต่ก็ยังจะมีข้อมูลบางส่วนนะครับ ที่มักจะต้องนำเสนอในแนวนอน วันนี้อาจารย์ชุนชวนคลิกจะมาชวนจัดหน้าเอกสารทั้งแนวตั้งและแนวนอนที่อยู่ในไฟล์เดียวกัน จัดเอกสารแนวตั้งแนวนอนในไฟล์เดียวกัน
ไม่อยากพลาดคลิปต่อไปกด subscribe กดกระดิ่งนะครับ
คราวนี้เราจะใช้เมนู Layout แล้วก็คำสั่ง Page Setup ในเบื้องต้นนะครับ ผมจะมาสาธิตการจัดเอกสารจากแนวตั้งเป็นแนวนอน โดยตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะจัดเอกสารหน้าที่สองที่เป็นตารางให้ไปเป็นตารางแนวนอน ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากให้พวกเราเนี่ยไปทำการเบรกข้อมูลไว้ก่อน วิธีการเบรกผมลิงก์ไว้ให้ด้านบนแล้วนะครับ ไปย้อนดูได้เลย ทีนี้ในส่วนที่เป็นข้อมูลที่เราต้องการจะจัดให้เป็นแนวนอน เราควรจะต้องทำการเลือกพื้นที่ไว้ทั้งหมดก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปที่เมนู Layout เลือกสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ Page Setup คลิกหนึ่งครั้งจะเกิด Windows ขึ้นมาใหม่ ให้เลือกเอกสารเป็นแนวนอน แล้วก็เลือก Select Text นะครับ หลังจากนั้นคลิกโอเคครับ เท่านั้นเองหน้ากระดาษของเราก็จะกลายไปเป็นแนวนอน ขั้นตอนต่อมานะครับที่เราจะต้องทำเลยก็คือการจัด Justify ตารางให้อยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมในการนำเสนอข้อมูลของเรานะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนเลยนะครับ ว่าจะจัดให้สวยมากน้อยแค่ไหน ย้ำกันอีกครั้งนะครับ หน้าเอกสารไหนจะจัดให้เป็นแนวนอน ควรจะต้องใช้ฟังก์ชันเบรกก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ถัดมานี้เราจะมาสาธิตเกี่ยวกับการจัดเอกสารจากแนวนอนให้ไปเป็นแนวตั้ง ตอนนี้ผมได้เพิ่มข้อมูลขึ้นมาใหม่นะครับ นั่นก็คือเป็นตารางที่สอง ซึ่งยังอยู่ในหน้าเอกสารที่เป็นแนวนอนอยู่ เราก็จะทำการเบรกมันไปก่อนนะครับ ผมก็จะไปที่เมนู Layout Break แล้วก็ Next Page ตัวนี้แหละครับ เอกสารของเราก็จะไปอยู่ในหน้าถัดไป หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มขั้นตอนเลยครับ ก็โดยการเลือกพื้นที่ที่เราต้องการทำให้เป็นแนวตั้ง เสร็จแล้วเราก็จะไปที่เมนู Layout คลิกหนึ่งครั้งเลือกสัญลักษณ์ Page Setup คลิกหนึ่งครั้งเลือกแนวตั้ง หลังจากนั้นไปเลือก Selected Text หรือเราอาจจะเลือกเป็น Selected Section ก็ได้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งกดโอเค เสร็จเรียบร้อยครับ เอกสารของเราก็จะมาอยู่ในแนวตั้ง หลังจากนั้นเราก็ทำการจัดสัดส่วนของตารางให้เหมาะสมตามที่เราต้องการจะนำเสนอ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่ได้ดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไป วันนี้สวัสดีครับ